สวัสดีจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าเนาะ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศคุณคุณยาย หนาวบานนี้พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหลังจากที่ เทิงลมเทิงฟ้าเทิงฝนมื้อวานนี่ กะ ตกเนาะ ฝนตกเมื่อคืนแต่ว่าเมื่อคืนตอนตอนฝนตกมันบ่มีลมตอนช่วงหัวค่ำนั้นลมอูดเอามาเลย แนมบ่เห็นทางเลยเทิงฟ้าฮ้อง ช่วงประมาณสามสี่ทุ่มนี่ล่ะตกลงมาแบบอย่างงามพี่น้อง บ่บ่บ่มีลมเด้ช่วงสามสี่ทุ่มแต่ว่ามันลมพัดไปแล้วเนาะ เฮาก็มาเบิ่งผลของการที่ฝนตกเมื่อคืน พี่น้องสิบ่เชื่อว่าตกแฮงหรือบ่แฮง อ้าพุ่น น้ำหงให้หน้าเลยพี่น้อง หลังจากที่มือมือนั่นที่น้องบีไทยมึงแห้งๆนี่เมืองเลย ว่าแห้งแห้งซ้ำใดเนาะ ตกหมดคืนเลยเพิ่งจะหยุดช่วงประมาณตีสี่ตีห้านี่แหละเพิ่งจะหยุดตก ตกแบบตกงามตกแห้ง ฟ้าเพิ่นกะฮ้องธรรมดาแต่ว่าเพิ่นแห่งบ่มีลมมาแค่นั้นแหละพี่น้องก็ถือว่าดีแล้วเนาะ คันมีลมเฮาย้านเด้เพราะว่าเฮาอยู่ทง โอ้พุ่น เน่ๆไปแล้วไปตลาดเพิ่นไปซื้อของไหมพี่น้องพุ่นออกทางพุ่น ไปซื้อกับข้าวมาไว้ให้สร้างมื้อนี้สิได้เฮ็ดบ่บุฝนตก รถเน่ๆไปแล้ว เพิ่นไปตลาดยามมื้อเช้าก็ไปอาบน้ำอาบท่าเพิ่นเนาะแล้วก็ซื้อของมาเตรียมไว้ให้สร้าง พุ่นเสียงกบยังฮ้องเลยอยู่ในไหนานี่ หลังจากที่ เมื่อคืน เฮาก็ไปเมืองผลงานมันมันเห็นบ่ค่อยออกพี่น้องเดี๋ยวน้องบีสิพาไปเมืองพ่อแล้วไต่กบ เนาะว่าได้จักตัว น้องบีนึ่งข้าวแล้วเรียบร้อยพี่น้องนี่ เฮาก็มาเมือง ผลของการ เมื่อคืนที่ฝนตกแห้ง นี่เฮาก็ได้ สี่ตัว หาสี่ตัวพี่น้อง
มันคือของบักเบลอไปใส่
เฮาได้สี่ตัวเนาะเพราะว่าฝนมันแห้งพอแล้วก็เทิงวินวินเหล่า ก็เลยบ่ค่อยได้ปานใด ฝนใหม่ เสียงฮ้องอบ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 อยู่พุ่น เปียกหมด
อยู่บัว
เนาะ
ห้องอยู่นี่
สิประมาณนี้แหละพี่น้องถ่ายบรรยากาศหลังฝนตกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหลังจากที่เมื่อวานแห้ง แห้งแห้งจนขี้ดินไงกุบน่ะ มื้อนี้กะ เย็นขึ้นมาจักหน่อยก็สิบ่ร้อนบ่เอาแล้วเนาะ แต่ว่าอยู่อยู่ทางหน้าก็มืดมาอยู่พี่น้องพุ่น ฝน อยู่ทางหน้าก็มืดมา เนาะเก็บบรรยากาศมาให้มึง ไป ไปก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิมา อัปเดตให้มึง ใหม่เนาะ ว่าสถานการณ์ ฝนตกลมแดดออกเป็นจั่งใดเนาะ ไปก่อนพี่น้องกราบสวัสดีจ้า